GMMTV ประกาศอู๋ธนบูรณ์นักแสดงในสังกัดติดโควิด สิบเก้า เบื้องต้นยังไม่แสดงอาการผิดปกติใดๆเป็นคนบันเทิงติดเชื้อโควิด สิบเก้า อีกรายนะคะ หลังจากบริษัท GMMTV ได้มีการออกมาหนังสือประกาศว่านักแสดงหนุ่มอู๋ธนบูรณ์เกียรตินิรันดร์ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หลังเข้ารับการตรวจเมื่อวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมาค่ะ เบื้องต้นเจ้าตัวยังไม่แสดงอาการผิดปกติใดๆ พร้อมเผยว่าตอนนี้เจ้าตัวได้เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยระบุว่า GMMTV ขอแจ้งให้ทราบว่าอู๋ธนบูรณ์เกียรตินิรันดร์นักแสดงในสังกัด GMMTV ได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมา และในวันนี้วันที่ สี่ มกราคม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทางโรงพยาบาลได้แจ้งผลตรวจว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งในขณะนี้อู๋ยังไม่มีอาการผิดปกติใดๆค่ะ และได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตามมาตรการที่ถูกต้องเป็นที่เรียบร้อยทางอูและบริษัทได้ทยอยแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง และใกล้ชิดนั้นในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงที่ผ่านมาให้รับทราบแล้ว โดยงานทั้งหมดของอูจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาหายดี GMMTV ขอขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยของทุกคน งานนี้ก็มีบรรดาแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการบันเทิงต่างแห่กันเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนักแสดงหนุ่มกันเป็นจำนวนมากค่ะ